จวนจะออกพรรษาแล้วเนี่ยอีกไม่กี่วัน อาทิตย์กว่าๆออกพรรษา ต่อไปก็คงจะยุ่งเหยิงเกี่ยวกับ งานกฐินนะท่านวัดต่างๆใช้เวลาเดือนหนึ่ง จากนั้นพระเณรก็คงจะตัดเย็บผ้าสบงจีวรอีก ในโลกเป็นอยู่ของพวกเรา มันก็หมุนวนเวียนกันอยู่อย่างเนี้ย ปีเดือนวัน คืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ นี่คือพระพุทธเจ้าท่านให้ข้อคิด สำหรับพวกเราไม่ให้ลืมตัว วันคืนมันก็ล่วงไปล่วงไปอย่างเนี้ย ชีวิตของพวกเราก็ล่วงไปด้วยเหมือนกัน ผ่านไปผ่านไปผ่านปีผ่านเดือนผ่านวัน ผ่านชั่วโมง นาทีวินาที กว่าจะรู้ได้ตัวเองแก่พอแรงแล้ว เกือบจะเอาตัวไม่รอดแล้วกว่าจะรู้ว่าแก่พอแรงแล้ว นั้นท่านจึงไม่ให้ประมาท ควรจะสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศล ใส่จิตใส่ใจของพวกเรา ในการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีนั้นพระพุทธเจ้าท่านเคยมาทำมาก่อนแล้ว ท่านสร้างถึงสี่อสงไขยกำไรแสนกับแสนมหากัปนานเท่านาน นานมากๆที่ท่านสร้างบารมีนั้นคืออะไรบ้าง มีทานมีศีลมีเนกขัมมะ มีเมตตามีขันติมีปัญญามีอุเบกขา สรุปแล้วคือคือบารมีสิบทัศ เนกขัมมะคือการออกบวช บำเพ็ญ ในการเสียสละอยู่เปล่าเปลี่ยวเดียวดายไม่มีครอบครัวไม่มีเครื่องพันธะภาระอันนี้เราว่าเนกขัมเนกขัมมะคือออกบวช อย่างพวกพระที่ออกบวชหรือเป็นฤาษีชีไพรหรือผู้ที่รักษาศีลอุโบสถ รักษาศีลแปดอพรหมจริยา อันนี้เราว่าเนกขัม เข้าไปในเนกขัมมะคือออกบวช ทั้งฝ่ายหญิงทั้งฝ่ายชาย ทานทานะแปลว่าเสียสละ ในการให้ทานตามอัตภาพ การเสียสละจาคะเนี่ยก็มีหลายๆอย่าง จาคะคือการเสียสละความสุขเล็กๆน้อยๆของตนเพื่อบำเพ็ญทานศีลเพื่อบำเพ็ญเนกขัมมะ หรือว่าการเสียสละความสุขของตนให้แก่ผู้อื่นหรือว่าการเสียสละ วิชาความรู้จาคะให้คนอื่นให้เขา มีปัญญาให้เขาเลี้ยงชีพได้ หรือว่าเสียสละทรัพย์สมบัติที่ตัวเองหามา แบ่งปันให้คนอื่น อันนี้คือจาคะ อย่างพวกเราที่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะจาคะจาคะจากพ่อจากแม่ของพวกเรา พ่อแม่ของพวกเราก็ต้องจาคะให้ลูกทุกๆคนตั้งแต่เกิดมาก็ต้องเลี้ยงดูข้าวน้ำปัจจัยความอบอุ่นทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นจาคะทั้งหมด จาคะคือการบริจาคให้แก่ลูก พวกเราทุกคนได้รับจาคะเพราะนั้นโลกนี้จะอยู่ได้เพราะจาคะ ถ้าไม่มีจาคะไม่มีการเสียสละให้กันแล้วโลกนี้อยู่ไม่ได้แห้งผาก เหมือนกับต้นไม้ไม่มีใบอย่างนั้นน่ะ เรียกว่าเนคขมมะ ทานะขันติคือความอดทนอดกลั้น การอยู่ร่วมกัน อย่าให้ได้อย่างใจของเราทุกๆคนนะเป็นไปไม่ได้ ก็ต้อง มีการอดทน ต่อสามีภรรยาต่อพ่อต่อแม่ต่อเพื่อนต่อฝูงต่อลูกต่อเต้า ต่อดินฟ้าอากาศ ท่านบอกว่าการอดทนผู้สูงกว่าพอทนได้ คล้ายๆว่าเรายอมแพ้ ใครว่าอดทนผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าเรายอมทุกอย่าง แต่เราอดทนกับคนที่เสมอกัน ก็พอทนไหวคล้ายๆกับว่าคนเสมอภาคกัน แต่คนที่อดทนต่อคนที่ต่ำกว่า ที่เขามา ดูแลดูถูกเหยียดหยามหรือรังแกเราที่คนที่ต่ำกว่าเรายศถาบรรดาศักดิ์ การเป็นอยู่ต่ำกว่าเราแต่เราเป็นผู้อดทนได้ พระพุทธเจ้าท่านว่านั้นแหละเป็นยอดอดทน เป็นยอดแห่งการอดทน ถ้าใครอดทนได้ถึงขั้นนั้นแล้วเป็นผู้ยอดอดทน แต่โดยมากมันจะอดทนไม่ได้เพราะเขาต่ำกว่า <laughs> โดยมากขยี้เลยว่างั้นเถอะ ขันติคือความอดทน แล้วก็เมตตา คิดแผ่กุศล อยากจะให้ผู้อื่นเป็นสุขทุกท่วนหน้า ตนเป็นสุขผู้อื่นเป็นสุขเราต้องการความสุขอย่างไรผู้อื่นก็ให้มีความสุข อย่างที่เราปรารถนาอันนี้เราเมตตา สัจจะคือตั้งสัจจะอธิษฐาน คือตั้งใจมั่น เมื่อเราพิจารณาว่าสิ่งนี้ถูกต้องแล้วเหตุผลถูกต้องแล้วลงแล้ว บวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองแล้ว ศึกษาว่านี่แหละทางถูกต้อง เราศึกษาในทางพุทธศาสนาศีลห้าศีลอุโบสถ เราจะทำขนาดไหนตั้งจิตอธิษฐาน ข้าพเจ้าจะรักษาศีลห้าในวันสำคัญมาฆวิสาขะวันเกิดของตนเองวันเกิดพ่อแม่อะไรลักษณะอย่างนั้นตั้งจิตอธิษฐาน คือตั้งใจมั่นเอาไว้ แล้วก็ศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นบารมีข้อที่หนึ่งข้อหนึ่งเหมือนกัน พระพุทธเจ้าเป็นภูริทัตเรื่องศีล รักศีลยิ่งกว่าชีวิตรักษาศีล ถึงชีวิตจะปราศจากหรือตายไปก็ตามแต่ไม่ยอมให้ศีลขาด ที่ว่าเมตตาเนี่ยก็คือสุวรรณสาม ท่านเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตาบอด ขนาดนายพรานมายิงท่านท่านยังมีเมตตากับนายพรานไม่มีปลูกอาฆาตพยาบาท แล้วก็ปัญญาคือชาติที่เป็นมโหสถ ใช้ปัญญามากมโหสถเนี่ย วาทะทุกสิ่งทุกอย่างเอาคล้ายๆว่าใครมาเล่ห์เหลี่ยมไหนต้องกลั่นกรองไตร่ตรองพิจารณา ใช้ปัญญาตนเองทบทวนดูแล้วก็ตอบปัญหา แก้ปัญหาได้เฉียบแหลมมาก ชาตินั้นเป็นชาติที่พระพุทธองค์เกิดมาใช้ปัญญา แล้วอุเบกขาพระพุทธเจ้า เป็นนารทะคือพรหมเกิดเป็นพรหมในชาตินั้นได้มาช่วยเมืองมนุษย์ให้รู้จักบาปบุญคุณโทษสมัยนั้นพระเจ้าแผ่นดินเข้าใจผิดว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีเพราะคบคนชั่วคบคนพาล คือวันหนึ่งเดือนสิบสองเพ็ญเนี่ยพระจันทร์เต็มดวงพระเจ้าแผ่นดินท่านปรึกษาอำมาตย์อำมาตย์คืออำมาตย์ใหญ่ถ้าทุกทุกวันนี้ก็คงจะปรึกษาองคมนตรีอย่างนั้นน่ะ ก็ถามว่าเอเดือนหงายอย่างนี้เราจะทำยังไงดี คนหนึ่งก็บอกว่าอ้าว ผมว่าเนี่ยควรจะยกทัพไปตีเมืองเล็กเมืองน้อย คนหนึ่งบอกโอ้ยไม่ได้ไปทำอย่างนั้นได้ยังไงบ้านเมืองเขาต้องการความร่มเย็นผาสุข ผมว่าเนี่ยควรจะสนุกสนานเพลิดเพลินกินเหล้าเมายา สุรานารี กีฬาภาชีกีฬาบัตรสนุกสนานกันดีกว่า แต่คนหนึ่งคัดค้านมาโอ้อันนั้นก็ไม่ทุกควรจะเข้าไปหาบัณฑิตนักปราชญ์ ไปศึกษาไต่ถามธรรมะข้อแนวประพฤติปฏิบัติการดำรงชีพการปกครองบ้านเมือง สมณะสีพราหมณ์ท่านอาจจะให้ความคิดความเห็นจะดีกว่า พระเจ้าแผ่นดินก็เห็นด้วยคนหลังเสนอ จากนั้นก็จะไปหาคนไหนของคนหนึ่งเลยเสนอขึ้น มีนักบวชคนหนึ่งเป็นเจ้าลัทธิมาอยู่ในอุทยานควรจะไปหาท่าน จากนั้นก็ไปหาท่านก็ไปถามไต่ถาม เจ้าลัทธิกับเจ้าลัทธิโง่ๆสิ อ่าไปถามว่าบาปบุญคุณโทษมีจริงหรือเปล่าคุณบิดามารดามีจริงหรือเปล่านรกสวรรค์มีจริงหรือเปล่าภพหน้าชาติหน้ามีจริงหรือเปล่า อ่าแล้วก็ควรจะทำตัวอย่างไงจึงจะเหมาะสมในการครองชีพในการเป็นฆราวาสในการปกครองบ้านเมือง พระเจ้าแผ่นดินก็ถามเป็นฉากๆนะ ท่านนี่ก็ชีวกคนนั้นก็หลับตาใครควรคิดไม่ออกเหมือนกัน ผลที่สุดตอบมา นรกไม่มีสวรรค์ไม่มีคุณพ่อคุณแม่ไม่มี ตายแล้วศูนย์ ใครทำดีก็ทำไปอย่างนั้นน่ะใครทำชั่วก็ทำไปอย่างนั้นน่ะ ผลของกรรมไม่มีปฏิเสธหมดว่างั้นเถอะ แต่ตามไม่จริงถ้าหากว่าไม่มีอย่างนั้นฤาษีจะปฏิบัติตัวทำไมให้จะลำบากเปล่า ทำไมไม่ทำความชั่วอะไรเสียหายหมด ชีวกเราไม่ทำ ผลที่สุดเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินก็เลยไปคบกับคนชั่ว เออใช่ชีวกเนี่ยพูดถูกว่ะ ไปคบคนชั่วชั่วตามทีนี้ก็เลย ลดละในการทำบุญทำทาน หรือลงทานทิ้งหมดเลยทีนี้ จากนั้นก็เอาเงินที่บำรุงประเทศชาติบ้านเมืองก็เอามาปูนเปอไปทางอบายมุขต่างๆจนบ้านเมืองเดือดร้อนไปหมดนางรุจจ๋าที่เป็นลูกสาวก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะพ่อเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิเข้าใจผิด จนไหว้วอนถึงเทพเจ้าเหล่าเทวาให้มาช่วยปกป้องพระบิดาจากนั้นคือเดือดร้อนไปถึง นารทะคือพรหมได้ลงมาจากพรหมโลกลงมาเป็นฤาษีขึ้นมาลอยอยู่ในอากาศมาสอน คราวนั้นจนเข้าใจถูกทาง อันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าของเราเป็นนารทะเป็นพรหม ได้มาโปรดพระเจ้าแผ่นดิน อันนี้ก็ล้วนแล้วตั้งแต่การสร้างบารมีของพุทธองค์ทั้งสิบอย่าง พระเวสสันดรก็ยิ่งในการให้ทาน ถ้ามาพิจารณามาวิเคราะห์ดูแล้วบารมีของพระพุทธเจ้าที่ท่านบำเพ็ญมาทั้งสิบอย่างนั้นน่ะ ล้วนแล้วจะมีสาระล้วนแล้วจะมีประโยชน์สำหรับคนเราทุกๆคน ที่จะเอานำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ อย่างอุเบกขาก็เหมือนกัน ฟังฟังดูแล้วกับมันเหมือนกับเป็นอุเบกขาได้ยังไง ตามไม่จริงอุเบกขาวางเฉยไม่ดีใจไม่เสียใจ เมื่อผู้อื่นถึงคราววิบัติ ถึงเมื่อคราววิบัติแล้วก็ไม่ถึงกับเสียใจมากปงตกว่าเออของใครของเรากรรมใครของเรา แต่พอที่เราจะช่วยได้เราก็ช่วย แต่มันสุดวิสัยแล้วมันมีจุดที่สุดวิสัยมันมี ถ้าไม่มีจุดสุดวิสัยแล้วคนในโลกนี้ไม่ตายหรอก มันสุดวิสัยนะหมอก็สุดวิสัยมันมีจุดที่สุดวิสัย อย่างนั้นก็ต้องทำใจ จงอุเบกขาไม่ดีใจและไม่เสียใจ คล้ายๆว่ารู้เท่าทันทั้งสองเงื่อน ไม่ดีใจและไม่เสียใจ อันนี้คือธรรมะบารมีของพระพุทธเจ้าตั้งแต่ขันติสัจจะอธิษฐาน อธิษฐานคือความตั้งใจมั่น จะทำสิ่งใดที่เห็นว่าเป็นสาระมีประโยชน์แล้ว ก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าข้าพเจ้าจะนั่งสมาธิหนึ่งชั่วโมงข้าพเจ้าจะเดินโยกมสักสามชั่วโมง อันนี้เราตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้าจะทำสิ่งนั้นให้เป็นประโยชน์ แต่จะไปอธิษฐานในสิ่งที่เป็นอัปมงคลไม่ได้นะ สิ่งที่อัปมงคลข้าพเจ้าจะกินเหล้าทั้งวันทั้งคืนข้าพเจ้าจะนั่งเล่นไพ่ทั้งคืนอันนั้นแปลว่าผิดว่างั้นเถอะ เป็นมิจฉาอธิษฐานว่างั้นเถอะไม่ใช่สัมมาอธิษฐาน สัมมาอธิษฐานไม่เบียดเบียนตนและไม่เบียดเบียนคนอื่น มีแต่คุณสำหรับตนเอง อันนี้เราเป็นสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาทิฏฐิของปัญญาสัมมาทิฏฐิของศีล ล้วนแล้วจะเป็นความเห็นที่ถูกต้องนะในบารมีสิบทัศทางว่าใช้ไปในทางที่ผิดมันก็ผิดได้เหมือนกันนะ แต่ใช้ไปในทางที่ถูกก็ถูก เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านบำเพ็ญบารมีของพระองค์น่ะ สิบทัศเนี่ยนะ ถ้ารวมแล้วเป็นสามสิบนะ ทานปรมี ทานอุปปารมี ทานปรมัตถปรมี คือทานขั้นหย่อน บริจาคทานชั้นกลาง บริจาคทานชั้นยอดเยี่ยม ชั้นยอดเยี่ยมแม้ชีวิตก็สละได้ว่างั้นเถอะ อันนี้พระพุทธเจ้าท่านปรารถนาใหญ่ ท่านทำอย่างนั้นได้ แต่พวกเราเป็นสาวก ผู้ผู้สดับเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า ทำตามอัตภาพนั่นนะ ไตร่ตรองพิจารณาดูให้ดีให้เหตุให้ผล เพราะโลกทุกวันนี้มันโลกโลกาภิวัตน์ ข่าวสารเนี่ยมีจิปาถะร้อยแปด เพราะนั้นเราจงกลั่นกรองไตร่ตรองพิจารณาเอาหลักธรรมของพระพุทธเจ้ามาวัดมาจับ มาเป็นเครื่องรังวัด ดูให้ดีวิเคราะห์ดูให้ดี แล้วจึงวางใจความเชื่อ ไม่ใช่ว่า เราจะเชื่อแบบงมงาย เชื่อแบบไม่มีเหตุไม่มีผล เห็นผู้พูดมาหน้าเลื่อมใสหน้านับถือแล้วก็เชื่อ พระพุทธเจ้าไม่เชื่ออย่างนั้นเลย ท่านให้เชื่อโดยความวิเคราะห์พิจารณาดูเหตุและผล ด้วยปัญญาอย่างรอบคอบซะก่อนจึงให้เชื่อ ไม่ให้เชื่อตามตำรับตำรา ไม่ให้เชื่อตามครูบาอาจารย์ที่น่าเชื่อถือได้ ไม่ให้เชื่อตามผู้เฒ่าผู้แก่ ไม่ให้เชื่อตามกฎประเพณีที่ถือมา อาจจะถือมาผิดๆก็ได้ ว่างั้นเถอะ เพราะนั้นต้องใช้ปัญญาพิจารณา ไตร่ตรองหาเหตุและผล พระพุทธเจ้าท่านไม่ให้เชื่อง่ายๆได้ ไม่ให้แบบควายแล้วก็จูงตามหลังไปอย่างนั้นไม่ได้ ไม่ใช่หลักของพุทธศาสนา พุทธศาสนาท่านสอนให้ใช้ปัญญา ทบทวนพิจารณาหาเหตุและผล เพราะนั้นพวกเราเป็นชาวพุทธ ทุกๆคน ทุกๆท่าน ควรจะศึกษาธรรมะแนวทางของพุทธศาสนา ให้ค้นคว้าศึกษา ไม่เข้าใจสิ่งใดก็ถาม ท่านผู้รู้ถามครูบาอาจารย์ ที่เราเคารพนับถือ ที่ท่านรู้ตามแถวแนวความจริง ถ้าเรายังไม่มั่นใจองค์นี้เราก็ถามองค์อื่นอีก แล้วจากนั้นเราก็ศึกษาในพระไตรปิฎกอีก เอามาค้นคว้าผสมผสานกันดูนะคำพูดของครูบาอาจารย์แต่ละท่านละองค์นี่ มีเหตุและผลมีแง่แนวความคิดอย่างไร อย่างเนี้ย จากนั้นก็วางใจเลยแต่นี่ ครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติปฏิบัติ อย่างหลวงตามหาบัวเนี่ยท่านก็บอกว่าท่าน วางใจกับหลวงปู่มั่น ท่านเห็นกิริยามารยาท เพราะท่านก็เรียนมาทางปริยัติธรรมมาพอสมควรแล้วจนได้เป็นมหา จากนั้นมาท่านก็มาแนวแถวปฏิบัติ มันเข้ากันได้กับปริยัติที่ท่านเรียนมา แต่ปฏิบัติเนี่ยท่านทำยังไม่ถึง ท่านก็เชื่อในหลวงปู่มั่นทันทีเลย จากนั้นท่านก็วางอกวางใจ มอบกายถวายชีวิตว่างั้นเถอะ ประพฤติปฏิบัติ หลวงปู่ท่านให้ทำยังไง ปฏิบัติยังไง ท่านก็ทำอย่างนั้น อย่างสุดๆว่างั้นเถอะ ท่านก็ได้รับผลอย่างความตั้งใจเอาไว้ อันนี้ก็เหมือนกัน การวิเคราะห์ในธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ลักษณะนั้นน่ะ อย่าไปเชื่อแบบงมงาย อย่าไปเชื่อแบบง่ายๆ อย่าไปเชื่อแบบเขาเห่อกันไปแล้วก็เห่อกันมา เพราะนั้นต้องตรวจใช้ปัญญาพิจารณาดูให้ดี